สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นกจะนำประโยชน์ของปลาร้ามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันค่ะ ปลาร้าเกิดจากภูมิปัญญาการถนอมอาหาร ด้วยการนำปลาไปหมักเกลือและรำข้าว เป็นภูมิปัญญาที่พัฒนามาจากคนในท้องถิ่น พื้นที่บริเวณที่มีแม่น้ำไหลผ่าน ได้แก่แม่น้ำชี แม่น้ำมูล แม่น้ำโขง รวมถึงทะเลสาบเขมร ซึ่งเป็นบริเวณที่มีปลาน้ำจืดชุกชุม เมื่อจับปลาได้จำนวนมากๆ ทำให้เกิดภูมิปัญญานี้ขึ้นมา ใช้ในการเก็บรักษาเนื้อปลาที่ถนอมอาหาร เพื่อนำมาทานได้ในภายหลังหรือช่วงหน้าแล้งที่ไม่สามารถจับปลาได้ ปลาที่นิยมนำมาหมักปลาร้านะคะ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ปลาตัวใหญ่ได้แก่ปลาช่อน ปลาตะเพียน ไปจนถึงปลาขนาดเล็กอย่างปลากระดี ถ้าเป็นปลาที่มีเกล็ดให้ขอดเกล็ดออกก่อน เนื่องจากเกล็ดปลาจะเป็นแหล่งสะสมพยาธิใบไม้ค่ะ ประโยชน์ของปลาร้านะคะ 1. มีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 2. มีแคลเซียมสูงทำให้ประโยชน์ต่อการสร้างมวลกระดูก 3. มีโปรตีนสูง เมื่อถูกหมักนานโปรตีนจะถูกย่อยให้เล็กลงทำให้ร่างกายนำโปรตีนไปใช้ได้ง่ายขึ้น 4. มีวิตามิน A B1 และ B2 5. มีธาตุเหล็กที่มีส่วนช่วยในการบำรุงหัวใจ 6. มีโปรไบโอติกช่วยทำให้ลำไส้ย่อยอาหารได้ดีขึ้น และ 7. มีกรดไขมันดี มีโอเมก้า ที่สามารถช่วยลดการอุดตันของไขมันในเลือดได้ค่ะ วิธีเลือกซื้อปลาร้าให้ปลอดภัยนะคะ ถ้าเลือกซื้อแบบบรรจุขวดผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ต้มสุก ควรดูเลขสารระบบอาหารเลขอย.ในกรณีที่ซื้อแบบไม่บรรจุขวด ควรดูว่ามีสิ่งเจือปนและกลิ่นผิดแปลกจากที่เคยกินหรือไม่ และเลือกซื้อจากสถานที่น่าเชื่อถือได้และคุ้นเคย และก่อนบริโภคทุกครั้งควรนำไปต้มใหม่ หรือปรุงด้วยความร้อนที่อุณหภูมิ 90 องศาเซลเซียส นาน 5 นาที เพื่อช่วยลดความเสี่ยงพยาธิใบไม้ตับค่ะ ข้อควรระวังในการทานปลาร้านะคะ 1. ควรเลือกทานปลาร้าที่ผ่านการหมักเป็นเวลานาน และนำไปทำให้สุกจะดีที่สุด ทั้งสะอาดและปลอดภัย รสชาติของปลาร้าก็ไม่เสียไปด้วย 2. ไม่ควรซดน้ำปลาร้าในปริมาณมากจนเกินไป เพราะในน้ำปลาร้ามีโซเดียมสูง อาจทำให้เกิดโรคตามมาได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคไต ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และอีกหลายโรคตามมาในที่สุดค่ะ ปลาร้ามีประโยชน์นะคะ แต่ก็ต้องควรระมัดระวังด้วยนะคะ หากใครต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับปลาร้านะคะ ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ คลิปนี้นำมาฝากกันหวังว่าเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ